พบกับรายการกิจชีวิตกลับด้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ พระประแดงนะครับ แล้วก็เลยมาที่ป้อมพระจุล ซึ่งด้านหลังผมคือเรือรบ เรือหลวงแม่กลอง นะครับ ซึ่งเรือลำนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ก็ ทรง ประทับมาแล้ว ครับบรรยากาศดีมาก สวยงามมากแล้วก็มีสโมสร ฐานเรือนะครับที่ขายอาหารทะเล นั่งทานข้าวแล้วก็มองไปที่ ทะเลสาบ หรือทะเลหรือแม่น้ำก็ไม่รู้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการไลฟ์นอกจังหวัดพิษณุโลก ก็เป็นเรื่องราวของอเมริกาครับ แวบไปต่างประเทศบ้าง เราก็ชมข่าว จากประเทศไทยมาเยอะบ้างแล้ว ตอนนี้ผมก็จะสลับหมุนเวียนกันไป คือผมอยากจะ ให้ทุกคนรับรู้ถึงเรื่องราวของอเมริกาของไอ้กันนี่แหละ ซึ่งหลายต่อหลายคนก็นิยมชมชอบและนับถือ ก็พยายามจะเจริญรอยตามอเมริกา เพราะอเมริกามีบทบาทกับประเทศไทยมาช้านาน ในสมัยแรกๆเลย จนบัดนี้ก็ยังมีอิทธิพลอยู่ ครับ ผมไม่ได้ว่าคนอเมริกันไม่ดี คนประเทศอเมริกาไม่ดี แต่ผมจะนำเสนอในแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ที่นั่นเหมือนกัน นะครับ อเมริกามันมีก็แบ่งเป็นหลายรัฐด้วยกัน แต่ละรัฐก็เหมือนประเทศนึงนะครับ ก็มีคนดูแลนายกเทศมนตรีเมืองที่นั่นใหญ่มาก ก็ปกครองกันในระบบแบบเหมือนกับว่า กระจายอำนาจกันจริงๆนะ ก็เหตุเกิดที่รัฐอาบารามานะครับ เหตุเกิดว่าอะไร ก็มีบาทหลวงคนหนึ่งนะ คือบ้านเขาก็จะเป็นบ้านหลังๆน่ะ มันก็จะกว้างไม่มีรั้วหรอกที่นั่นน่ะ ก็มีบาทหลวงคนหนึ่ง ท่านหนึ่ง ก็เห็นข้างบ้านไม่อยู่ ไป ที่อื่นต่างจังหวัดคงจะหลายวันน่ะ ก็กลัวว่าต้นไม้ที่เขาปลูกไว้อะมันจะตาย ก็เลยถือวิสาสะ ไปรดน้ำต้นไม้ ให้กับเพื่อนบ้าน นั่นแหละ แค่นั้นเลย ครับ ปรากฏว่าบ้านตรงข้ามเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งอยู่ตรงข้าม ก็เห็น ว่าบาทหลวงคนนี้รดน้ำต้นไม้อยู่ ก็ไม่รู้ว่า เจตนาอย่างไร ก็แจ้งตำรวจ ก็เหมือนกับว่าไปบุกรุกบ้านคนอื่นเขา ตำรวจก็มาครับ ซึ่งเป็นตำรวจผิวขาว มาถึงก็จับตัวบาทหลวงท่านนั้นแหละ ท่านก็บอกว่าผมเป็นบาทหลวง เขาก็ขอ เอกสารที่ว่าเป็นบาทหลวงก็ใครจะไปพกติดตัวล่ะ เอกสาร ก็คนมันจะหาเรื่องอ่ะจริงๆก็กลับเข้าไปในบ้านไปดูชุดบาทหลวงก็คงจะเชื่อถือได้แล้วมั้ง ก็ไม่เป็นอย่างนั้นตำรวจก็จับ ไปโรงพัก แล้วปรากฏว่าโรงพัก ก็เข้มแข็งเข้มงวด ก็ไม่ปล่อยบาทหลวงทั้งที่รู้ว่าเป็นบาทหลวง ต้องประกันตัวออกมาครับ ญาติพี่น้องของบาทหลวงประกันตัวออกมา500 เหรียญ US ก็ประกันตัวออกมาเสร็จปุ๊บก็ขึ้นศาลครับ ศาลก็ตัดสินว่าบาทหลวงคนนี้ไม่ได้มีความผิด เพราะไม่มีมูลเหตุมูลฐานอะไร ที่จะไปบุกรุกบ้านเพื่อนบ้าน เป็นเหตุที่ตำรวจมีอคติ กับบาทหลวง หลายคนก็คงนึกภาพออกนะว่าบาทหลวงธรรมดาเขาไม่โดนจับ แต่บาทหลวงเป็นคนผิวสีครับ ในรัฐนี้ก็ยังมีเหยียดผิวสีอยู่ เหยียดชนชั้นเหยียดอะไรอยู่รัฐนี้นะ รัฐอาบารามา เรื่องก็น่าจะจบ แต่มันไม่จบครับ ไม่จบเพราะว่า พอบาทหลวงได้ออกมา จาก ห้องขังแล้ว ก็ปรากฏว่าไม่มีคำขอโทษจากนายกเทศมนตรี คือที่นั่นเนี่ยตำรวจเนี่ย เป็นลูกน้องนายกเทศมนตรีเมืองนั้นไม่มีเงียบกิ๊บ และตำรวจก็ไม่ได้มาขอโทษด้วย นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าบาทหลวงไม่ยอมครับ ก็ได้จ้างทนายความ ทนายความก็ออกมา แจ้งความ กับตำรวจครับที่จับบาทหลวงคนนั้น ในข้อหา ทำให้สูญเสียความเป็นมนุษย์ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนกับเรื่องเล็กๆแต่จริงๆแล้วมันไม่เล็กนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ การที่จะมาจับคนคนหนึ่งอ่ะเขามารดน้ำต้นไม้บ้านเพื่อนนะ ทำไมต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โต แล้วปรากฏว่าเพื่อนบ้านเขาก็จะเอาเรื่องหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะเพื่อนบ้านไม่อยู่ หรือเพื่อนบ้านเอาเรื่องผมก็ไม่รู้นะครับเพราะเพื่อนบ้านอาจจะเป็นคนผิวขาว ไอ้คนที่โทรไปก็เป็นคนผิวขาว นี่คือเหตุที่เกิดขึ้น ที่อเมริกา เกิดขึ้นกับคนอเมริกัน ที่เล่าให้ฟังก็ไม่ได้จะบอกอะไรหรอก ไม่ได้จะไปตำหนิไอ้การหรอก ไม่ได้ไปตำหนิประเทศอเมริกาหรอก แต่ก็อยากให้พวกเรารับรู้ว่าประเทศอื่นๆเนี่ย ที่เราไปเที่ยว ที่เราไปเรียน ไปฝึกงานไปดูงาน บางครั้งเราไม่ได้เห็นทั้งหมดของเขา ยิ่งถ้าไปเที่ยวนี่แหละไปทัวร์เนี่ยเห็นแต่สิ่งดีๆเราไม่เห็นหรอกชุมชนที่มันมีปัญหาเรื่องยาเสพติด เราไม่เห็นหรอกการเอารัดเอาเปรียบของคนเหล่านี้ ก็อยากจะบอกเพื่อเตือนสติว่าไม่มีที่ไหนหรอก ดีเท่าประเทศไทย ผมจะบอกให้ แม้มันยังมีปัญหา ความปลอดภัยของ ชีวิตและทรัพย์สินอยู่ แม้จะมีการยิงกัน การทำร้ายร่างกายกัน แต่มันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันก็อยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่เศรษฐกิจ ถ้าเกิดรัฐบาลทำให้พี่น้องประชาชน มีกินมีใช้ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็จะไม่มีหรอกครับมันก็จะเบาทางลงยิ่งปล้นจี้ ทำนองนี้ก็จะไม่มี ส่วนเรื่องไปฆ่ากันตายนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งมันเกี่ยวกับคนแต่ละคนในจิตสำนึกของแต่ละคน เท่านั้นเอง ครับคลิปนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็เป็นคลิปที่จะบันทึกความทรงจำผมด้วยว่าผมได้มาอยู่ที่ ป้อมพระจุล นะครับซึ่ง รัชกาลที่5ท่านยืนสง่า สวยงามมากณที่แห่งนี้ เป็นครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ ในชีวิต60 กว่าปีที่ผมเกิดมา ท่านที่เข้ามาชมใน Facebook Live ของผมนะครับก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจของผม การติคอมเมนต์อะไรต่างๆมาก็ติชมมาได้เลยในช่องกิจโพสต์ชาแนล เพราะว่าไม่เป็นไรครับถ้าท่านมีความสุข ท่านจะด่าแบบ กวนตีน ด่าแบบไม่มีเหตุมีผล คือกูเกลียดมึงก็จะมึงก็ด่ามาได้เลยครับผมอ่านนะ อ่าน ก็ดีผมก็จะก็อย่างน้อยก็ต้องขอบคุณน่ะเขาคนเข้ามาชมอ่ะ ก็มันเหมือนเป็นลูกค้าผมนะเหมือนกับผมเปิดร้านอาหารน่ะ คนเข้ามากินข้าวก็ลูกค้าผมพอกินเสร็จไปโพสต์ด่าว่ากับข้าวไม่ได้เรื่องแต่เขาก็จ่ายเงินให้ผมแล้วอย่างนี้โอเค ผมไม่ว่ากันถ้าเป็นความสุขของทุกท่านถ้าท่านจะเก็บกดมาจากไหนมีปัญหาเรื่อง เมียแม่งขี้บ่น แปรงล้างจานไม่สะอาดก็ด่า ทำนองนี้ก็มาระบาย ในไลน์ของผมได้ นะครับมีปัญหาเรื่องเจ้านาย เจ้านายแม่งโวยวายเห็นแก่ตัว ก็มาด่าในไลน์ผมได้ มีปัญหาอะไรก็ด่าถ้าท่านจะเก็บกดอะไรนะครับแต่ถ้าท่าน เป็นผู้ทรงความรู้มีความรู้ ก็คอมเมนต์ติเพื่อก่อนะครับ ก็ยิ่งเอามูลสาธุเลยแต่ถ้าติเพื่อด่าก็ไม่เป็นไรเป็นความสุข ผมก็ยินยอม ที่เป็นเครื่องมือในการให้ท่านได้ระบาย วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับท่านที่เข้ามา ใน ไลน์ของผมนะครับสายมูเตลู ก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับสิ้นเดือนนี้เสร็จแน่นอน บริจาค 1,000 บาทจะมีชื่อนามสกุลติดที่ฐาน นะครับ inbox เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook กิจพลเดชวิสัย และก็ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับขอให้ รัชกาลที่5นะครับและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ทุกท่าน ใช้ชีวิต อย่าง มีคุณค่าแล้วก็ใช้ชีวิต อย่างมีความสุข ทุกท่าน ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี